สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้ำนะคะจากร้านว.เกษตรแทรกเตอร์ค่ะ เราจะมารีวิวรถเข้าใหม่ของร้านเรานะคะสำหรับวันนี้จะเป็นรถคูโบต้า L3608 SP นะคะ สีสันงามๆเลยนะคะ สวยๆทั้งคันเลย เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะคะ ค่ะ เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ คูโบต้านะคะ L3608 SP นะคะ สีสันสวยงาม ยางหน้านะคะ สภาพยางหน้า สภาพยางหลังนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆเลย วันนี้นะคะทางร้านเราให้พร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็โรตารี่นะคะ โรตารี่ตาช้างนะคะ เป็นโล164นะคะ สวยๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ เดิมๆเลยนะคะPTO ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ สภาพด้านนี้นะคะ ยางเดิมๆนะคะ พร้อมใช้ค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะอยู่ที่600 กว่าชั่วโมงนะคะ บริเวณคอนโซลของเบาะนั่งคนขับนะคะ เดิมๆนะคะ รถคันนี้เดิมๆเลยนะคะ เคลือบเงาเฉยๆค่ะ เรามาดูสภาพของใบดันหน้านะคะ เดิมๆเหมือนกันค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คูโบต้า L3608 SP นะคะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 58 นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 355,000 บาท 355,000 บาทนะคะ ส่งฟรี 400 กิโลเมตรแรกนะคะ ท่านใดสนใจคูโบต้า L3608 SP นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 0910062972 0910062972 นะคะ ชื่อร้านของเราก็คือร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ ร้านของเราอยู่ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เราก็มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกชมนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ คูโบต้า L3608 SP นะคะ เรามาดูสภาพภายในเครื่องกันนะคะ นี่นะคะด้านซ้ายนะคะ รอยมาร์คของเดิมยังอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะใด ๆ เลยนะคะ ตัวเครื่องเดิมๆเลย เครื่องเกียร์เดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะรอยมาร์กยังอยู่ อันนี้ไม่ได้แต้มเองนะคะ เป็นรอยมาร์กจากโรงงานเดิมๆเลย ไม่มีรั่วไม่มีเยอะไม่มีรอยซึมใด ๆ เลยนะคะ แต่เราจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ เครื่องนิ่มเลยนะคะ เกียร์ใช้ได้ปกตินะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ชั่วโมงการทำงาน 639 ชั่วโมงนะคะ ไฟหน้าปัด ไฟลงไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติเลยนะคะ ระบบไฟเราเช็คให้ทุกจุดเลยนะคะ ยกหน้ายกกันหน้านะคะ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้สมบูรณ์นะคะ โอเคค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0910062972 0910062972 นะคะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ